สวัสดีครับท่านผู้ชม ไฮไลท์นิดๆนะครับสำหรับทุเรียนนะครับกระดุมของนายานะครับของอาสาลูกกำลังสวยเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับเป็นช่วงฮิตนะครับเป็นปันกระดุมนะ เขาจะมาก่อนใครพวกนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ นะครับดูครับอันนี้กำลัง มาเช็คนะครับน้ำหนักกันว่าไซส์ถึงไหมนะครับผม
เพราะว่าเขาต้องเอาโลหกขึ้นไปค่ะ
โลหกถึง
โลหกถึงห้าโลค่ะ
ถึงห้าโลเลยแต่กระดุมไม่น่าจะถึงนะส่วนใหญ่อันนี้ครับเราแก่เนี้ยครับนั่งลุ้นตากิโลใหญ่ครับต้อง คือเราต้องการให้ไซส์ของเขาผ่านนะดูชุดนี้ครับ
รุ่นว่าไอ้ยัน เออแลดูไอ้ตรงไส้จะมากว่าที่ไหนได้
กำลังสวยนะ ฮะอืมไม่มีมั้งตกไซส์เนี่ย สวยทั้งนั้นเลย
เนี่ยหัวนั่นนะตรงไส้ทั้งนั้น
โลขีด
นึกถึงแต่ก่อนเนาะราคากระดุมไม่มีเลยเนาะ
เออ โอ้โห
เออแต่พอราคาเดี๋ยวนี้
หล่น พันละกชนีสมัยก่อนเนาะที่ว่าตอนนั้นก็ซื้ออยู่เขาดินได้เนาะ ไม่มีขั้วอีกราคานึงมีขั้วอีกสอยกันอย่างเดียวไงแล้วไม่รับอ่ะ
ชุดนี้ไซส์สวยนะครับท่านผู้ชม เออไซส์สวยนะของต้องขออนุญาตหน่อย นี่
เดี๋ยวนี้เขาหลับกันเป็นแล้วแต่ก่อนเขาหลับกัน
ไซส์สวยนะ
ราคามันอย่างนั้นมันก็ไม่มีใครอยาก
อันนี้นะอร่อยนะแต่ต้องโบก
ได้ จ้ะ
อย่าให้หล่น
ใช่
นะครับ
เนี่ยตอนเนี้ยฉันกินอร่อย
อันนี้อันนี้ที่ผ่านไซส์นะอันนี้ไซส์ด้วยไซส์สวยครับ ไซส์สวยบนรถแล้วสองหลัว
เขาให้ใส่ปุ๋ย ยายจิ๋วเขาบอกมานะ อ่าจ้ะ
สวยสวย
ยายจิ๋วต้องเขื่อนก็ใส่
กระดุมครับ
จิ๋วก็สวนตะบีอะค่ะ
อันนี้ไซส์สวยเลยครับท่านผู้ชมลูกอย่างนี้คือถ้าได้อย่างเงี้ยทั้งสวนนะ แหลมเลย
มันแพง
พวกไอ้ไอ้มาสิงห์พวกดี แต่ทีนี้
กูหลักกูเดี๋ยวโดน
เออ แล้วต้นอาดัดเป็นไงต้นเนี้ยไซส์ผ่านหมดไหมครับ
ไม่หมดอ่ะ
ไม่หมดเหรอเข้าไปดูลูกมันเป่งเยอะนะ
นู่นเนาะไม่ผ่าน
ห้าหกห้าสาม
เก่งนู่น
เป่งเนี้ยเหรอ
อืม
เอาบนนี้ผ่านใช่ไหม
อ่า
มันก็ผ่านเยอะอยู่นะสองหลัว
ของแกได้สองเข่งจ้ะ เปล่าเป็นเป็นอะไร สิบสองเหลือเก้า นี่ตำหนิเหรอ
เออไม่ใช่ลูกเล็กกันแหละ
อ๋อเข่งมันเหลือใช่ไหม
อืม
วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ มาเจอจังหวะนะครับเขาเข้ามาตัดกระดุมของอาสาวของนายานะครับผม พอดีนะครับก็เลยอ่ะได้แวะทำ คลิปรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนิดนึงนะครับผม
เอาขายใครนี่ก็ได้
ก็
นี่ก็ได้มันเยอะเกิน
แน่นอนนะครับ ตลอดระยะเวลาที่รอคอยก็คือการเก็บเกี่ยวนี่แหละครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่มารีวิวนะครับดู กระบวนการนะไซส์ของทุเรียนสายพันธุ์กระดุมนะครับซึ่งออกแล้วนะครับวันนี้นะฮะวันที่ยี่สิบมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ